ไปกันเนาะแม่เนาะ
ครับ คือบ่ใส่เสื้อ
แต่มันห่อนเนาะใช้จังไหน
เฮ็ดหยังนั่น
เวลาทำงานช่วยแม่
ฮะ
ทำงานช่วยแม่จ๋า
โอ้ทำงานซอยแม่จ๋า
ไปจิ้มเร็วๆเนี่ยที่ว่ากันจุงเขา ที่มีรู้ยาอีกใจแรงเนี่ย
เฮ็ดหยังใบฟ้าเฮ็ดหยังได้เนี่ย
คนทำงานก็เห็นติ
เอาค่าทำงานน่ะ ของสิใส่หยังเนี่ย
ใช่ จะใช่พริกจะใช่ปลาร้า
ใส่พริกใส่ปลาร้า เอาไปส่งพี่น้อง
เอาไปส่งผู้สาวที่หลายๆคนนะ
อ่า
คุณป้าคุณตาคุณยายน่ะนะ
โอ้
ที่เวลาไปส่งของนะหมูส่งของ
โอ้
คน
ตามมาหูเนาะ
คนที่หลายคนคนน่ะ
ทำไรอ้วน อ้วน
เช็คของ ที่เฮ็ดบ่เป็นไปจ้าเช็คของ แม่เอาแม่กัดหน่อย
ฮะ
กัดหน่อยเอากันไกล แม่กัดหน่อย
ฮะ
กัดหน่อย
เป็นไหมน่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยังของลา
ลาสิส่งให้วันนี้
ลาจะได้เงินชื่อนม จะได้นมชื่อนมนะครับ